สะเทือนวงการโมปริณาแจกจริงไม่จกตาเจ้าแรกเจ้าเดียวขายแชมพูแจกบ้าน แค่ได้ยินก็ขนลุกขนชัน ไม่คิดว่าจะมีแบรนด์ไหนใจป้ำแจกบ้านให้ตัวแทน เพียงแค่ขายยาสระผม สามแสน กล่องภายในหนึ่งปี งานนี้โมปริณาศรีอินทร์นักธุรกิจออนไลน์มาแรงแห่งยุค เจ้าของแบรนด์วานิสตาดีท็อกวาเลนเอสวิกตอรี่บิวตี้ อีกทั้งยังมีธุรกิจอีกหลากหลาย รวมไปถึงธุรกิจร้านทำเล็บชื่อดัง Morning Nail พร้อมแล้วกับการทำการตลาดเพื่อแม่ค้าตัวจริง กับแบรนด์ Victory Beauty แชมพูล็อกสีผมเจ้าแรกเจ้าเดียว ที่กล้าเปย์บ้านให้กับตัวแทน รับประกันแจกจริงทำตามเป้า ก็ยกให้เลยบ้านไม้ฟ้าโฮม จังหวัดฉะเชิงเทราแจกให้ฟรี แจกให้จริง พร้อมสื่อมวลชนรวมเป็นสักขีพยาน ณ บ้านไม้ฟ้าโฮม จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
วันนี้นะคะเป็นการพาตัวแทนจำหน่ายที่ค้าขายด้วยกันมานานแล้วอะค่ะมาเยี่ยมชมหมู่บ้านที่โมแล้วก็หุ้นส่วนนะคะกำลังสร้างบ้านขายชื่อว่าหมู่บ้านไม้ฟ้าโฮมนะคะก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาสัมผัสว่าเราแจกจริงๆนะเป็นบ้านที่เราสร้างขึ้นมาแล้วก็ขายกับคนทั่วไปด้วยแล้วก็เป็นบ้านที่ตั้งใจว่าใครที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของเราค้าขายด้วยกันกับเราคือเราสองคนก็คือแจกจริงให้เขาได้มาดูจริงๆเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคอนเทนต์อะไรแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะต้องทำจริงเนาะถ้าไม่งั้นเนี่ยไม่ทำจริงปุ๊บมันจะสร้างความที่ไม่น่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ทันทีเราก็เลยทำทำทุกอย่างค่ะเพื่อให้สร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายค่ะ
ค่ะในพูดในเรื่องของตัวแชมพูของเราหน่อยค่ะที่เราทำอันนี้เป็นแชมพูผลิตภัณฑ์ยังไงบ้างคะ
ค่ะเป็นแชมพูที่ช่วยในเรื่องล็อกสีผมสำหรับคนที่ชอบโกรกผมบ่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากที่จะเติมโคนบ่อยสีเฟดลงจังเลยเวลาสระผมไปแล้วด้วยแชมพูปกติเนี่ยมันไม่ได้ถนอมสีผมซึ่งตัวเนี้ยตอบโจทย์มากแล้วก็ในยุคนี้คนทำสีผมขึ้นมาเยอะมากเป็นแฟชั่นนำเทรนด์เลยนะคะก็อยากใช้ให้แชมพูล็อกสีผมตัวเนี้ยมีทั้งหมดหกเฉดสีเป็นตัวช่วยทำให้คนที่ใช้เนี่ยทำให้สีผมล็อกติดทนนานได้ดียิ่งขึ้นค่ะแล้วก็ไม่ได้แค่แบบว่าเข้ามาซื้อขายซื้อมาขายไปอย่างเดียวเราก็มีใครที่เข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายเราก็ได้สะสมด้วยก็คือ สามแสน กล่องใช่ไหมคะอย่างอย่างน้องทรายเนี่ยเป็นตัวแทนที่ค้าขายกันมานานเดี๋ยวให้น้องทรายอธิบาย
ใช่
ค่ะ
ก็หนูขายของกับพี่โมมานานมากนะคะ แล้วก็แบบพอเห็นโปรนี้ก็คือแบบว่าปังมากแค่เปิดตัวก็คือจองไปแล้วแสนขวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ทักมาได้นะคะ
ก็คือเราสองคนทำธุรกิจจริงๆธุรกิจนี้เป็นของครอบครัวของแฟนอะนะคะเดี๋ยวให้
ทำบ้านอยู่แล้วด้วยครับก็เลยอยากเอามาแจก
ใช่ค่ะ
เพราะเป็นบ้านที่คุณภาพดีใช่ไหมครับ แล้วเราใช้วัสดุดีทั้งหมดครับ
ใช
ใช่ก็เลย่คิดว่าเราอยากเอาของที่ดีอะมาให้ตัวแทนจำหน่าย ซึ่งก็คือบ้านที่เราสร้างขึ้นมาครับ
อืม ใช่ เราสร้างเอง ขายเอง แล้วเราก็เหมือนถ้าเป็นความฝันของเราอีกหนึ่งอย่าง คือเราอะอยากจะให้ในหมู่บ้านเนี้ยมีแม่ค้าออนไลน์ยุคใหม่ แล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายเราด้วยกันเอง แล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัวค่ะ อย่างเช่นบ้านหลังนี้ก็ของน้องทราย บ้านหลังนี้ก็ของตัวแทนจำหน่าย
บ้านเอ
หลายๆคนอยู่ด้วยกันติดๆกัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โมก็คิดว่าต่อให้จะขายไม่ถึงยอดนะคะ คือเราก็คิดว่าเราก็จะให้ใช่ไหม ต้องถามคนนี้ให้ไหม
อืม ให้ให้อยู่แล้วครับคืออยากให้สิ่งดีๆกับตัวแทนด้วยครับ
<chuckles> ใช่
อืม
ครับ
ก็คือวันนี้ที่พาทุกคนมาได้ดูในหมู่บ้านของเรา ก็คือคิดว่าเราต้องการที่จะแจกจริงๆ อย่างที่บอกค่ะ วันนี้ตั้งใจจะบอกว่า โอเค ให้พี่ๆ ให้พี่สื่อทุกคนที่มาวันนี้ก็คือได้เข้าไปเยี่ยมชมในหมู่บ้านแล้วว่าเป็นหมู่บ้านของเรา
อืม อืม
แล้วก็ตั้งใจที่จะแจกจริงๆนะ อะไรไม่ใช่คอนเทนต์ที่ ที่เราเคยเห็นกัน ซึ่งในหมู่บ้านเนี่ยนะคะ ก็จะมีแบบสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะ สระว่ายน้ำใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีฟิตเนส
มียิมใช่ครับ
มีจิมแล้วก็สนามฟุตบอล
มีสนามเด็กเล่นครับมีสนามฟุตบอลด้านหน้าหมู่บ้านด้วยครับ
อืม ใช
อืม อ่ยากให้พูดถึงจุดที่ตั้งของหมู่บ้านที่เราจะแจกให้กับตัวแทนในครั้งนี้หน่อยค่ะ
อยู่บางค้าฉะเชิงเทรานะครับห่างจากโรบินสันประมาณยี่สิบนาทีครับ
อืม ก็คือติด
ใช่
อืม
อำ อำนวยความสะดวกอืม
ติดถนนใหญ่
ใช่ครับ
ติดถนนใหญ่เลยค่ะ หน้าหมู่บ้าน แล้วพื้นที่ตรง ตรงถนนนะ ก็คือจะติดถนนใหญ่ แล้วก็พื้นที่ระหว่างหมู่บ้านคือแบบว่าค่อนข้างที่จะกว้างมากแล้วก็หมู่บ้านของเราคือ
ใช่ครับ
เมื่อกี้น้องทรายเข้าไปดูสวยไหม เอาให้ตัวแทนยืนยัน
สวยมากสวยแล้วก็กว้างมากค่ะ
ป่วยชอบไหม
อืม
ชอบไหม
ชอบครับมันดูโปร่งดีแล้วก็วัสดุที่ใช้ก็คือคุณภาพแล้วก็รู้สึกว่ามันคงทนถาวรดีครับใช่
อืม อย่างงี้ตัวแทนหลายคนที่เขาชมอยู่ตอนเนี้ยค่ะ
อืม
เขาอาจจะสนใจแล้วก็อยากจะสอบถามว่า เออ เรา เราต้องแบบว่าทำยอด หรือว่าต้องสต็อกของไหม หรือว่าต้องอะไรยังไงเท่าไร อาให้อธิบายตรงจุดนี้หน่อยค่ะ
อืม ค่ะ ในส่วนของตัวแชมพูล็อกสีผมอะค่ะ มีทั้งหมด หก เฉดสีนะคะ สารสกัดเนี่ยมาจากประเทศฝรั่งเศสเลย ซึ่งตอนนี้โมอะปิดรับตัวแทนแล้วนะคะ ก็อยากจะให้สั่งกับน้องทราย น้องโป่ย แล้วก็ทีมตัวแทนเป็นหลักเลย เดี๋ยวให้น้องบอกรายละเอียดละกันเนาะ ว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจดูอยู่และอยากสมัครช่องทางไหนได้บ้าง แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือกติกายังไงอะไรเงี้ย ขายเดือนละเท่าไหร่ถึงจะได้บ้าน
อา
ก็ถ้าใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็สามารถทัก Facebook จิตตาพรหมชาติได้เลยค่ะ J I T T R A P R O M C H A T ค่ะ ก็สะสมแค่เดือนละ สองหมื่นห้าพัน ขวดก็จะได้บ้านแล้วหลังหนึ่งค่ะง่ายๆแค่นี้เอง
ใช่
ใช่ค่ะ
แจกทั้งหมดกี่หลังคะ?
ไม่จำกัดไม่จำกัดเลยใครทำถึงก็พี่โมก็แจกแจกจริง
ไม่อั้นเลยใช่ เพราะว่า ใช่ ตรงนี้นี่ขึ้นอีกกี่หลังคะ
ขึ้นมาแล้วร้อยกว่าหลังนะครับขึ้นมาร้อยยี่สิบหลังขายแล้วร้อยกว่าหลังแล้วตรงฝั่งขวาจะขึ้นอีกร้อยห้าสิบหลังครับ
ก็คือแบบว่า
ก็มีแจกได้เรื่อยๆเลยครับ
ทั้งขายทั้ง
อืม
ใช่ครับ
แจก ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ามาดูบ้านหมู่บ้านโครงการไม้ฟ้าโฮมที่ฉะเชิงเทราก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ คืออย่างที่บอกค่ะ เรา เราเอาทุกธุรกิจมา ควบรวมกันให้ให้ได้ประโยชน์กับลูกค้าแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายของเรามากที่สุดค่ะ
อ่ะอย่างนี้หลายคนสนใจถ้าเกิดว่าอยากจะติดต่อทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
ใช่ค่ะ ช่องทางตัวแทนได้เลยค่ะ แล้วก็เพจไม้ฟ้าโฮม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ Facebook ก็คือจิตราได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
อ่ะสุดท้ายอยากให้ทิ้งท้ายในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์ของแชมพูนี้หรือว่าจะเป็นอื่นๆที่เรากำลังดำเนินการทำธุรกิจอยู่ตอนนี้ค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดเป็นตัวที่โด่งดังมากๆ แบบที่ทุกคนรู้จักเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวออนนี่ครีมรักแร้ของพี่แพทณปภาก็คือเป็นหุ้นส่วนกับน้องโมเองนะคะ เป็นแบรนด์ Victory Beauty ซึ่งในนั้นเนี่ยมีทั้งครีมรักแร้ มีเยอะมากๆที่เราจะทำไม่ใช่แค่แชมพูนะคะ มี product เกี่ยวๆกับอาหารเสริม วิตามินต่างๆ บำรุงผิวอยู่เยอะด้วยค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะในเพจ Victory Beauty ค่ะ